ผู้ชายคนนี้แกล้งตุยและจัดงานศพตัวเองเพื่อวัดใจคนรอบตัวครับ นี่คือเรื่องจริงจากเบลเยียมครับเดวิดแบทเทิลอายุ สี่สิบห้า ปีเป็น TikToker คิดแผนแกล้งตุยครับจัดงานศพตัวเองเพื่อดูว่าใครยังแคร์เขาบ้าง ครอบครัวเขาร่วมมือเต็มที่ลูกสาวโพสต์ไว้อาลัยว่าพักผ่อนให้สบายนะพ่อ เราจะไม่ลืมพ่อข่าวแพร่ในโซเชียลเพื่อนญาติแต่งดำมาพร้อมหน้าครับงานศพของเขาจัดแถวเมืองลีแยชครับด้วยบรรยากาศโคตรจริงจังแต่จังหวะจะเริ่มพิธีมีเฮครับผมมีเฮลิคอปเตอร์ลงจอดกล้องพร้อมทีมพร้อมแล้วเดวิดก็เดินลงมาทักทายคนในงานช็อกกันทั้งงานครับผมบางคนวิ่งเข้าไปกอดร้องไห้ บางคนงงนั่งนิ่งอยู่ในรถเลยครับเขาบอกแรงจูงใจว่ารู้สึกไม่ได้รับการเห็นคุณค่า ครอบครัวห่างเหินเลยอยากสอนบทเรียนชีวิตอย่ารอให้ใครตุยก่อน ค่อยเจอกันครับ ชื่อใน TikTok ของเขาก็คือแร็กนาเลฟูครับผมผลลัพธ์น่ะเหรอคนที่ไม่มาติดต่อมาขอนัดเจอเลยครับส่วนคนที่มางานบางคนก็โกรธส่วนบางคนบอกเข้าใจ แต่ชัดเลยว่าไวรัลที่เกิดขึ้นด้วยการแกล้งคนนั้นก็ทำร้ายความรู้สึกหลายคนเหมือนกันครับถ้าตอนนี้คุณกำลังคิดถึงใครอยู่แท็กคลิปนี้หาคนคนนั้น ให้เขารู้ว่าคุณคือคนสำคัญของเขาครับ